สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลสู่ผู้สุขคนครับ ที่เก่าครับพี่น้องวันนี้ก็ได้ หาตกปลา กินเขาวเคลื่อนที่เก่าครับนี่ครับทีมงานกำลังเตรียมของครับ ทีมงานกำลังเตรียมของลงครับ นี่ครับ หมายก็เป็นหมาย บริเวณ ใกล้ๆหมองเก่าเนี่ยนะครับนี่ครับ ทีมงานก็เริ่ม
ทีมงานเพิ่งมาครับ
อืม นี่ครับ
เนี่ยหมานหาหลัก
<laughs> เงี้ยเงี้ยละครับมันยังหมัน เออ เหยื่อเหยื่อละกำครับเหยื่อละกำ
เยอะแล้วก็
เหยื่อละกำครับกระปุกนั่นกำหนึ่งปุกนี่กำหนึ่งครับ <laughs> กระปุกละกำพี่น้อง อ่านะครับ ติดตามครับว่าสิหมานบ่หมานครับมื้อนี้ <coughs> ได้ตัวแล้วครับพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ถ่ายบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ เดี๋ยวเบิ่งไปเลยครับมื้อนี้เฮาจะมีเมนูหยังครับ ติดตามครับผม มื้อนี้ก็ลมแห้งพี่น้องนะครับ กับบรรยากาศ เลือดหมองเก่าครับนี่ นะครับ ลมก็แห้งแห้ง เอา ลงเลยครับ นี่ครับบรรยากาศเขื่อน ทีมงานกำลังลงครับ นี่ครับผม บรรยากาศริมเขื่อนที่เก่าครับ ช่วงนี้ก็ มาหาตกปลาพี่น้องนะครับ เพราะน้ำน้ำเขื่อนกำลังขึ้น นะครับ ปลาก็กำลังกิน นะครับบางๆก็มาหาตกปลากันเลยนะครับ มาครับนี่มาแล้ว เจอของใหญ่พี่น้อง ทีมงานสายหลอนครับ
เฮ้ยหลุดเด้ง
ไม้แตกอีกแล้วพี่น้อง
เจอใครไม่เจอมาเจอกูมึง
มาครับ เจอมาครับเนี่ย
ลากไปหมดแล้ว
เจอของใหญ่ครับผมเป็นหยังเอาไปหมด นั่นครับ เจอของใหญ่นะครับ เจอของใหญ่นะครับ
โอ้ตกน้ำเด็ด
<laughs> เจอของใหญ่นะครับอู้ไปหมดเลย เจอของใหญ่เลยพี่น้อง
เป็นช้าง
เจอของใหญ่เลยพี่น้อง
เป็นแม่น้อง
มาแล้วครับ รุ่นครับบ้านไปยังครับพี่น้อง รุ่นกันคันโกงครับคันโกง คันโกงนะครับ
พูดใหญ่
สูบครับพี่น้องรุ่นครับรุ่นรุ่น อุ้ย สูบสูบ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผม
มุน
ผลงานไซโลครับ
มุนมุน
ผลงานไซโล ดันโลดันโล เป็นยังเป็นยังบันพี่น้องเลย มุนด้วยกันปานอาหารบันนี้ครับโชว์ผลงานเลยครับผม
หนึ่งผลงานเพลง
หนึ่งผลงานเพลงครับผมมาสองผลงานเพลงนะครับวันนี้มานะครับพี่น้องไซโลครับ มันมันครับมันมัน นะครับ ตอนนี้ทีมงานก็เริ่ม ลงเบ็ดแล้วครับไม้แรก นะครับ เอาครับ ไปติดมันก่อน เอาละครับหนึ่ง นะครับ เบิ่งผู้ใดเสียมาแล้วกันพี่น้อง บ่ได้หลายครับพี่น้องมื้อนี้นี่ เดี๋ยวปลาเขาสวนน้อยสองตัวครับ นี่ครับเยี่ยมเยี่ยมครับแก้วพี่น้องครับผมครับมานี่แล้วครับเขื่อนระบมไม่เหงาครับผม
ครับผม
อ่าครับตอนนี้ก็จะได้เวลาครับ ได้เวลาทำกับข้าวของทีมงานเราอีกแล้วนะครับทางฝั่งกติเอาปลาขึ้นทางนี้ก็ นี่ครับพี่น้องมันนี่เป็นเมนู ต้มยำครับพี่น้องต้มยำไก่ นี่ครับเครื่องของ ต้มยำไก่กับตำบักแตงครับ กินตำบักหุ่งหลายมือแล้วพี่น้องวันนี้กินตำบักแตงครับ ต้มยำไก่ เกลือนครับล้มกับที่แห้งแน่ครับพี่น้อง นะครับ เอาบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องครับ นะครับวันนี้ครับเปลี่ยนเมนูไหมครับ
แดง
วันนี้เป็นตำแตงครับแตงกวาพี่น้อง ตำบักหุ่งหลายมือแล้ว นะครับ โดยเชฟครอบของเราเหมือนเดิมครับทีมงานไม้แตกพี่น้อง จวดที่เก่าครับจวดที่เก่า
ปิ้งปลาเลยเนาะปิ้งปลา
อืมปิ้งปลา
ปลาน้ำเด้อครับ
ลูกน้องแหงวนอยู่หันวัน
ลูกน้องก็เบิด
เอาครับกับบรรยากาศที่เดิมครับพี่น้องแซ่บๆน้ำกันครับผม อ่ะ ได้เวลา ได้เวลาฉันแล้วพวกเรา อ่าครับหลังจากที่ตกปลากันแล้วครับตอนนี้ก็ไปเลยครับ อ่า คือเก่าเลยพี่น้องมาหาปลาก็กินปลานะครับ
แดง แม่นอยู่บ่คือได้ไก่
ไก่หลงครับไก่หลง นี่ครับ กับทีมงานที่เก่านะครับผม เอาบรรยากาศมาฝากพี่ต้นน้องครับ จะได้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เบาใจด้วยครับเด้อเป็นกำลังใจทีมงานครับผม
รถขี่รถไอ้น้องมากิน มันตกปลาลองกัด
อ่าครับอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ได้ นี่นะครับ บรรยากาศแบบ ทุ่งเก่าเลยพี่น้องเอ้ยมาหาอยู่หากินครับ คนนะครับฟูมกินตั้มกับป้องกันนู้นไง อ่าต้มไก่ตำบักแตงครับ ปลาตะเพียนเผาครับพี่น้องครับแซ่บๆกับเบาใจครับ จะได้ครับเป็นกำลังใจกันครับ เอาไว้คลิปหน้าครับพี่น้องบ่าวแจ็คสิไปเฮ็ดหยังสู้กินกะติดตามครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ